เอ้ยสวัสดีครับพี่บีครับวันนี้จะมาดูว่าเราปลูกกระท่อม Hydroponics เนี่ยสี่วันแล้วรากจะงอกขนาดไหนครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมระหว่างนี้เราก็จะมีปลูกนี่นี่นี่ครับนี่คืออันที่เราเด็ดยอดมาใส่ก็เหมือนรากจะงอกนะทุกคนเห็นเล็กๆไหมรากเหมือนจะงอกนะมันเป็นต้นอ่อนไงต้นอ่อนก็ก็ไม่ตายนะเรามาดูว่ากี่เดือนกี่วันมันจะงอกนะเพราะว่าถ้างอกแบบนี้มันจะเร็วนะแต่จะเป็นต้นกล้ามันจะช้าหรือว่าต้นชำนะอันนี้คือเขาให้มานะที่หมีก็ไม่ได้ใช้ไม่รู้ว่ามันจะเอาไว้ไหนดีเพราะว่าตอนนี้ก็คืออยากปลูกกระท่อมมากแต่ว่าผักนี่ก็คือแบบมันมาก่อนไงก็เลยมันช่องว่างก็เลยเขาให้มาปลูกผักก่อนแต่ก็โตไวทุกคนดูดิต้นใหญ่ๆนี่คือแบบโตไวมากแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนี่ทุกคนนี่คือกระต้นกระท่อมนะที่เราชุดแรกที่รอดอยู่ต้นเดียวของพี่หมีแล้วก็ก่อนจะทำก็คือเราก็ไม่มีความรู้มากนะเดี๋ยวมาดูว่ามันจะมันจะรากขนาดไหนนี่คือพี่หมีปลูกไปสองวันสามวันแล้วมาดูวันที่สี่ว่ารากจะย่องขนาดไหนเดี๋ยวทุกคนอาจจะตกใจนะมาดูกันเลยนี่ทุกคนดูโอ้โหรากเยอะมากคือแบบเยอะมากคือแบบอืมนี่คือรากที่แบบปลูก Hydroponics คือปลูกไป Hydroponics เนี่ยคือแบบปลูกแบบใหม่พี่หมีก็ไม่มีความรู้มากนะก็คือปลูกแล้วเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยรากมันงอกดีแล้วก็โตโตไวนะโตไวกว่าต้นที่แบบอ่าอันนี้น่าจะเป็นหญ้านะพี่หมีก็ไม่รู้ว่าต้นไหนคือกระท่อมนะแต่ก็คือต้นหญ้าก็โตไวนะดูรากนะแต่ดูรากต้นหญ้า <laughs> ต้นหญ้าโคตรเยอะทุกคนดูกระท่อมแต่กระท่อมก็ถือว่าโตไวนะนี่คือสี่วันพี่หมีก็คงจะเดี๋ยวจะเอาผักออกแล้วก็ปลูกกระท่อมให้หมดเลยนะก็คือจะได้โตไวๆกันครับทุกคนได้ดูว่าอัปเดตว่าเป็นยังไงนะอันนี้ดูต้นเล็กทุกคนต้นเล็กต้นเล็กพี่หมีก็ใจร้อนไงเหมือนจะตายเลยนะก็คือมัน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 ตายมันมันเน่าไงมันอาจจะตายได้นะแต่น้ำมันเยอะเกินนะนี่อันนี้เหมือนจะรอดนะเพราะว่าเห็นไหมมันมันมันอยู่เหนือน้ำนะเออพี่หมีก็ทดลองหลายๆแบบนะนี่คือไม่รู้จะรอดไหมก็เหมือนมันจะเน่าแล้วนะเพราะว่าต้นมันเล็กเกินเนี่ยนี่เน่าแล้วโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ